ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้คู่สู้คนคือเก่ากับผมนะครับนะพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับนะกับบรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงคือเก่าพี่น้องฮ้อนอบเอ้าคือเก่านั่นละนะครับเมื่อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆนะครับช่วงนี้ช่วงกลางเดือนพี่น้อง <laughs> นะกลางเดือนเข้ากับ ไผ่หลายๆคนพี่น้องนะครับเป็นเมนูมาม่าแซ่บๆครับมื้อนี้ นะบ่ต้องอย่างมากมายหรอกเมนูง่ายๆครับผมนะผักกับห่อก็มีเท่าที่เห็นนะครับนะจะบ่ต้องอย่างมากมายหรอกมาปรุงรสมา โอ้ย นำปรุงเลยก็แล้วกันโอ้มีปูพร้อมนะเดี๋ยวเอาปูออกไปนี่ก่อน <laughs> อ่า เดี๋ยวขออนุญาตปรุงกันบัดเนี่ย มื้อนี้ปรุงแบบสดๆอยู่ในป่าคือก็ผม นะปรุงสดๆรสมื้อนี้ กินสองห่อพอตอนเที่ยงเออ อ่า ผมผสมสองรสนะครับเป็นรสเปรี้ยวแล้วก็รสหมูสับเพราะผมมักกินแบบนี้นะพี่น้อง นะครับมากินแบบนี้โอ้หอม นะครับ โอ้มีดกับบ่ได้เอามาเอา <laughs> เออ ไป อันนี้น้ำห้อนนะ <laughs> ผมเอาใส่โอ้โหโอ้ฮ้อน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 พี่น้อง ผมเอาใส่อัน แก้วเฮ็ดความเย็นมาไหม นะครับนี่แต่ว่ามันเก็บความร้อนได้นะครับนะ ใส่เข้าไปเลยครับผม เอา โอ้ ไว้นี้เออ โอ้หอมพี่น้อง ใส่ไหลกับบ่ได้นะครับมันสีจาง <laughs> แซ่บๆเลยครับผม มา ใส่นี่ลงไป เอ่อใส่ผักลงไป อันนี้เป็นคะน้านะครับลวกเรียบร้อยแล้วนะ เออ ใส่ใบลงไป ใส่กุ้งลงไปครับผม <laughs> โอ้มาม่าผมมื้อนี้คือสุดยอดแท้พี่น้องเอ้ย เออ เอานี่ ไข่ครับผมเอาลงไป โอ้ ฮะง่ายๆพี่น้องมื้อนี้ อ่ะปู ปูเอาเกาะไปอย่างนี้ครับผม อ่า สิบน้ำก่อน โอ้ผมใส่น้ำหลายพวด ออกแนวจางๆอยู่หน่อยนะเนี่ย เติมมะนาวก่อนครับผม มันเปรี้ยวบสะใจ เป็นรสหมูสับผสมต้มยำไง <laughs> โอ้ เทิงฮ้อนเทิงแซ่บ อืมแมงวันนี่ไหม มาม่าผมมีฮอตปูนะพี่น้อง <laughs> มาม่าต้มยำทะเลของแท้ครับผม เออ มันต้องมีทุกอย่าง <laughs> มาม่ามื้อนี้บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดอีหลีพี่น้อง <laughs> โอ้ขอท่า กามออกกองวันนี้ อืม โคตรสะใจเลยพี่น้อง โอ้ยแมงวันนี่ก็ได้เว้ย อยู่ใส่กระตามมาเลย โอ้ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บนะครับ ปาดมาม่าสองห่อจนเบิดเอเลียดพี่น้องเอ้ยมึงดูนะ เมนูนี้ง่ายอีหลีผมบอกไปก่อน แต่พวกกล้ามพวกเนี้ยเดี๋ยวไว้ก่อนครับผมผมไม่ได้ทุบมานะ อืม บรรยากาศฮ้อนๆอบอ้าวพี่น้องนะครับมันยังมาสดน้ำฮ้อนตื้มอยู่ผมกันเลย <laughs> โอ้ยเอาล่ะพี่น้องนะครับนะก็เป็นเมนูง่ายๆคือเขานะครับนะช่วงเที่ยงๆนะ ช่วงกลางเดือนนะครับผมก็เป็นเมนูที่ หลายๆคนนะ ต้องการเมนูนี้ครับผม <laughs> เอา นะครับสุดท้ายก็นะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะไม่ต้องอย่างมากมายนะพี่น้องนะครับนะอันไหนที่มันบ่ดีอันไหนที่พี่น้องบ่มักนะครับพี่จ่าก็ต้องขอโทษขออภัยหลายนะครับพี่จ่าบ่สามารถเห็นให้ถือใจพี่น้อง ได้ทุกคนดอกนะครับงั้นก็มีดีบ้างมีบ่ดีบ้างก็ปนเปกันไปนะครับนะพี่น้องนะกะ เมืองด้วยความเพลิดเพลินนะครับเมืองด้วยความมีศิลปะกันแล้วกันนะครับนะกะ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ่าจะขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้คือเก่านะครับแล้วก็มาพบพ้อกับผมนะฮะในมืออื่นหรือมือต่อๆไปนะครับมืออื่นเป็นวันหยุดนะครับกับพบพ่อน้องกันแล้วกันนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ที่นี่ครับสวัสดีครับผม